If you want the best of my heart, you just gotta see the good in me. 'Cause I could be the rain in your desert sky.
สำหรับวันนี้
จะจบคลิปแล้วเหรอ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันนะครับวันนี้เราจะมาเล่นซีดหมู่บ้านร้างเหมือนตอนเริ่มคลิปอะแต่ทุกคนดูดิ
มันไม่ล้างแล้ว
หมู่บ้านไม่ร้างแล้ว ใช่ไม่รู้ทำไม
เราใช้ซีเดิมเลยแต่ว่าไม่ล้างแล้ว
โอ้ย
โอเค
โอเค โอเคเราก็ไปเริ่มกันเลย
โอเค
โอ้ย ตัดต้นไม้ก่อนหรือว่าอ่ะเพื่ออยู่สร้างบ้านแถวนี้ไหม
ก็น่าสนนะ
เออสร้างบ้านแถวนี้
มีอะไรโกเลมด้วยนี่ บ้านของเรา
เหล็กชั้นดี
บ้านหลังนั้นอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้ลืมไปแล้ว
น่าจะไม่ได้ไอรอนโกเลม
โอ้ยทำไมแหลกจังวะ
แหลกเหรอ
เออ
ไม่รู้ดิ
แบบโคตรแหลกเลย
มันอาจจะมีอะไรบางอย่าง ก็เป็นได้
เอ้ยตรงนี้มีรังผึ้งด้วยเจด้า
จำรังผึ้งดังนั้นได้ไหม
เออที่เราไปตบมัน
หาบ้านเร็วหาบ้านหลังของเราเร็วอยู่ไหนหาเลย
แล้วโคตรแหลกเลยมันหายไปแล้วหรือเปล่า
ไม่รู้หรือว่าเราวิ่งเยอะมันก็เลยแหลก
ไม่รู้
เพื่อแต่ดูชูก้าเคนน้อยยังอยู่
เฮ้ยเจด้าเอาหลังนี้แทนไหม นี่ หลังนี้แทนไหมมีเตียงสองเตียงอยู่
ไหน โอเคโอเค
เนี่ยหลังเนี้ย
แต่ว่าเราสร้างบ้านเองกันก่อนดีไหม
เออ สร้างบ้านเองกันดีกว่า
แต่ว่าขอยืมเตียงหน่อยไม่เป็นไรหรอก วิเลเจอร์ไม่นอนก็ไม่เป็นไรแต่พวกเราเนี่ยต้องนอน
ขอเตียง
ไป เราไปตัดไม้กันก่อนนะทุกคนนะเราต้องเริ่มด้วยการ
สร้างบ้านสร้างบ้านแบบหลังเล็กๆกันก่อนไหม
อุ้ย
แล้วเดี๋ยวค่อยวิวัฒนาการเรื่อยๆขึ้นดิ
ช่วยด้วยตกลงมาด้านล่าง ขึ้นได้ไงล่ะ
ว้ามาหาฉันดิ จีด้าจะขุดทำไมว้ามาหาฉันดิแปะดินคืนด้วย
โอเค
แปะดินคืนด้วย เจด้า เจด้าแปะดินคืน อัลลามะ
โอเคเดี๋ยวเรา
เราต้องปกป้องหมู่บ้านนะไม่ใช่ทำลายหมู่บ้าน
มาตัดนี้กันก่อนตัดไม้ พี่เคพี่เจอรูเก่าแล้วรูที่เราเคยกรีดแตกลั่นบ้านกัน จำได้ไหม
ฝั่งไหนแล้ววะตรงนี้หรือเปล่าแถวนี้เออใช่
ตรงนั้น
เจ้าก็จะขุดดินทำก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย
อย่าแย่ง
โอ้ย
<laughs> ไปขุดต้นอื่นไป
เด็ก
เดี๋ยวเราจะลงเหมืองกันก่อนไหมที่เดิมไหมหรือว่าเดินที่อื่นที่เดิม
เออที่เดิม
มันจะไฟกับคนที่เดิม
ช่วยกันสร้างบ้านกันก่อนไหม สร้างที่หลบภัยกันก่อนเดี๋ยวฉันคราฟโต๊ะคราฟเอง
เราอยู่ในเหมืองกันก่อนไหมเราไม่ต้องมาออกก่อนเราไม่ต้องสร้างบ้านก่อนเราอยู่ในเหมืองกันก่อนไหม
เออไฟกับไอ้พวกนั้นน่ะ โอ๊ยทำไมแหลกจังวะ
เดินเยอะทำไม
ลืมล้างเครื่องแน่ๆเลย
เออไม่เป็นไรหรอก
ค่ะเดี๋ยวฉันคราฟโต๊ะคราฟเอง
ตรงนี้มีใครอยู่ไหม
Crafting table ทำ pickaxe มาหนึ่งชิ้น
ยังจำตรงนี้ได้อยู่เลยอ่ะมีฐานเหมือนเดิมด้วย ขอบคุณมากครับที่ยังไม่เปลี่ยน โอ้โหพี่เจอแขกคนเดิมมารับ
มารับน้องอีกแล้วเหรอซัมบี้ คิดถึงกันเปล่าคิดถึงกันเปล่า
เดี๋ยวขอสร้างดาบ
คิดถึงกันเปล่า
สร้างขวานกันไว้นะ
ขวานะมันตีแรงอุ้ยเจด้ามันฐานเยอะกว่าเดิมด้วย
จริงเหรอ
เออ มาดูล่ะฐานเยอะกว่าเดิมอีก
ทำไหมเพิ่มไหม
เอ้ ยอะไรอะไรก็ดีกว่าเดิมอ่ะ ดูดิ วิลเลจเจอร์ก็อยู่ครบพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ลงไปแล้วเหรอเนี่ย
ยังทำไม
ลงไปไหม
ลงไปเลย
แกลงไปช่วยกันดิก็ยังกลัวเหมือนเดิมอ่ะ
ขุดดินทำบันไดเลย
ก็มันมีอะไรที่มีประวัติอยู่อะ
เออ creeper เหรอ โอ้ยเจด้า ชิบหายเลยชิบหาย
<laughs>
โอ้เจ็ด
เฮ้ยพีเคตีเลย
ว่าไงมารับน้องอีกแล้วเหรอซอมบี้
พีเคหลีพี่จะขุดนะ ตาย
เจดา เอาดินขึ้นมา โยนดินมา
แป๊บนึง แป๊บนึงทำต่อเลย ต่อให้ต่อให้ต่อให้ ต่อแล้วต่อแล้ว
ยังกลัวอยู่เลยเหรอ
มันมาอีกแล้วพี่เค
มา
ตีเลย
รับน้องไหม มารับน้อง เฉาะมัน
เดี๋ยวพี่ช่วยขุดฐานไว้ให้
เฉาะมัน เดี๋ยวฉันขุดเอง ทำบันไดสิ ฉันลงไปเองก็ได้
ลงไปเลยเดี๋ยวพี่ขุดให้
เอาต่อดินให้ฉันด้วย อย่างน้อยของก็ไม่ตก อู้ได้กัญชาฟรี เดี๋ยวไปขุด
นี่ไงขุดเยอะก็ยังกลัวเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้กินลั่นบ้านแล้ว
เราปรับของไม่ตกแล้วนะ
แต่ก็ยังกลัวเฮ้ย
มา
เดี๋ยวปักทอดไหม
มีทอดเหรอ
ก็เรามีฐาน
โอ้มากาโอ้มาการะวังระวัง ระวัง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  <laughs>
จะต้องแปะไม้ทำไม กลัว ไม่กลัว
ทำไม้ stick ก่อนทำไม้
สั่นดิ
stick
เดี๋ยวพี่ขุด
เอา stick ออกมา ทำอันนี้ ก็อย่างนี้ แปะท็อตได้เวลา ใช้แสงสว่างให้เกิดประโยชน์
พี่ช่วยขุดอยู่ตรงนี้ อย่าให้มันมีน้องเขียวนะ
มีน้ำเขียวไหมเอ่ย ไหมครับ
ถ่านเยอะมาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ
แล้วก็ครั้งที่แล้วมันเคยมี skeleton ด้วย
แต่ครั้งนี้ไม่มีอุ้ยถ่านเยอะกว่าเดิมเห็นไหมจิตได้จะโบกแล้วถ่านเยอะกว่าเดิมอีก
อุ้ยจะมืดแล้วพี่เค
รีบนอนกันเลย
เอาเตียงมีไหม
มีทำไม
อ่ะนอนเลย
จะมืดยังวะ
ตั้งเลย ตั้งเลย
ไหนไหน
เดี๋ยวตั้งด้วย
ไม่ครับเปลี่ยนใหม่แล้วใช่ปะเป็นวันฮาโลวีน
ใช่
ดู skin กันดิ
อันนี้เราไปอัปเดตมาเป็นแบบ 1.17.40 นะ
40 เออ
นอนได้ยัง
นอนดิ
นอนไม่ได้เลย
มันแล้วอู้ถ่านอยู่บนเพดานเดี๋ยว
นอนยัง
พอตื่นมาขอไม่ให้มีน้องเขียวมาไอ้นู้น
นอนได้ละ ระเบิดบึ้มก็แค่นั้น
นั่นแหละที่เราขอแค่นั้นแหละ
นี่เกิดละ
ทำท็อตเพิ่มแป๊บนึงเดี๋ยวเอาไว้สำรวจถ้ำให้ บีโอ๊ยทำไมแหลกจังวะ สวัสดีครับ
อย่าวิ่งเยอะ
เคยอยู่ไหมครับ ฮัลโหล
ตักไว้เลยเดี๋ยวน้องเขียวมาเกิด
อู้ทองแดง สวัสดีครับ ถ้ำมันลึกกว่าเดิมอีก
จริงเหรอ
อ๋อไม่ค่อยลึกเท่าไหร่มีทองแดงด้วย ทองแดงต้องใช้อะไรขุดวะ
เหล็กมันไม่ใช่
หิน
หินใช่
เดี๋ยวขุดถ่านก่อน เดี๋ยวฉันขุดหินมา3ก้อนก่อนทำ อุปกรณ์หิน
มันยังดีตรงที่มันไม่เป็นหมู่บ้านร้างแล้วไง
เออมันจะได้เราจะได้ไม่ต้องมาฆ่าซอมบี้ร่างงูพวกนั้น
ทุกคนเราคิดว่าเราจะมาบูรณะใช่ไหมแต่ตอนนี้คือ
อัปเดต
มันอัปเดตแล้ว
อดเลย
อดเลยเราไปดูดิ
อ ดได้นู้นด้วย Xbox
คืออะไร
ก็ไอ้กิวไงพอเราทำ quest อะ
เฮ้ยน้ำผึ้งเต็มเลย
เรามีเหล็กหรือยัง
ไม่มี
ลมควันมันก่อนไหมโต๊ะคราฟอยู่ไหนวะให้เอาโต๊ะคราฟไป
ฉัน
เอาโต๊ะคราฟมาฉันจะเอาไว้คราฟอุปกรณ์
แป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยวพี่เจอของในกล่องว่ะมีอะไรบ้าง
โดมาหมดเลย
ขอหน่อย
โดยนี้มาด้วยบล็อกชั้นหนังสือหรือเปล่า
มีหรือเปล่าก็ไม่รู้
ขอลักก่อน ขอลักหน่อยนะพ่อ
ขอรัก
พ่อแบบอาชีพหายเลยอะ ก็ได้พ่อเอาแท่นอาชีพไปก็ได้ให้แล้ว
เราค้าเองก็ได้พี่เคไปแค่เอาชั้นหนังสือก็พอ จริงไหม
โอ้ทำไมแหลกจังวะ
แหลกจังเลย ไม่รู้ หรือเพราะพี่เคเปิดอันนั้น
เปิดอะไร
หรือว่าเพราะพี่เคปิดอันนั้นปิดอะไรนะ
ปิดอะไร
อันนั้นโหมดอันนั้นอะให้ไม่ให้มีใครส่งอะไรมาหรือเปล่า
น่าจะใช่
เฮ้ยเนี่ยเพิ่ง มากินดอกไม้ เดี๋ยวปัก
กินพึ่งอะไรกินดอกไม้
เอาเดี๋ยว
ปักไปเลยโอเค
ซื้อน้ำหวานไว้ให้
พึ่งน่ารัก
แมว
อุ้ยน้องเหมียวฟักทองตัวสีส้มพอดีเลยถ้าเราเลี้ยงเราจะตั้งชื่อมันว่าฟักทอง นะเจด้า
หาใยแมงมุมยากอะ
ช่วงนี้ยิ่งไอ้นู้นอยู่
นี่ไงพี่เคตรงนี้จำได้ไหมว่าตอนที่เราตกปลาเราเคยได้สมุด enchant ด้วย
แต่ตอนนี้ก็ยังมีสมุด enchant อยู่นะ โอ้บ้านใครเนี่ย
ขอถ่ายไปหน่อยนะพ่อ
ทำไมมันแหลกจังวะ ปิดโหมดห้ามรบกวนดีกว่าโคตรแหลกเลย ขอ
มาแล้วมันจ้องแบบ จ้องแบบจ้องอ่ะ
จ้องแบบอาฆาตอ่ะ
เออ หิวกินแบบ
โอเคเริ่มหายแหลกแล้วพอปิดโหมดการห้ามรบกวนนี่ เชื่อไหมถ้า monster ตกลงไปในนี้มันจะขึ้นไม่ได้รวมถึงไอ้พวกชาวบ้านโลมากเลย
รวมถึงพวกเราด้วย
ใช่ แต่พวกเราฉลาดไงพวกเรามี pickaxe ตรงไหนเหมืองแล้ววะลืมหมดแล้ว
เธอมาตัดไม้อยู่แล้วนึง
นี่สำรวจบ้านคนก่อน
เข้าบ้านแป๊บ
บ้านอยู่ไหน
บ้านเราไงก็คือเหมืองไง
เหมืองอยู่ตรงไหนแล้ววะลืมแล้ว
นี่ พีเค
ไหน ลืมหมดแล้ว
บ้าพีเคเนี่ย
จำทางไม่ได้
ไม่ใช่พีเคแกลืมหรือเปล่า เก่งโง่
ตอนนี้เจด้ากำลังนำทางผมอยู่
เก่งโง่หรือเก่ง
ไอคนเล่นเอ็นตอนนี้คือคุณเจด้านะครับ
ลื่นมากเลยแต่พีเค แล้วมันจะ
พอแบบปิดโหมดการรบกวนปุ๊บแหลกปั๊บ
ไม่แหลกสิ
เริ่มแหลกละมันเริ่มแหลกอีกแล้วพอ
น่าจะเป็นที่เหมืองหรือเปล่า
กินกัญชาก่อน กัญชา กัญชาอร่อย
พี่ปักทอดเยอะๆเลยมืด
ก็เอาไม้สติ๊กมาดิ
เดี๋ยววางตรงนี้ไว้ตรงนี้
ตั้งไว้เลย
เสร็จแล้วก็วางเป็น
ทำ pickaxe หิน
เดี๋ยวทำน้ำหินให้
หนึ่งชิ้น
เนี่ยทำเตาเผา
โคตรเมา เงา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 
แล้วก็ได้กล่องมาจากหมู่บ้านเมื่อกี้
เจได้มีเนื้อสัตว์หรือเปล่า
ทำไม
เอามาปิ้งเลยฉันมีอุปกรณ์ไม้เอาอุปกรณ์ไม้ไปปิ้ง
หาอะไร
โอ้ยทำไมแหลกจังวะพอออกจากรูถ้ำนี่
ไม่รู้อะถ้ามันเริ่มแหลกขึ้นเรื่อยๆแล้วปกติ
สอง
อ๋อ
ยิ่งโทรศัพท์64กิกะไบต์อยู่อีพังอยู่แล้วหน้าจอ ทุย
แล้วดูของพี่บ้าง
ยิ่งลง texture นี่คือ
พัง
อุณหภูมิ เหมือน TNT ได้เลยอะ
เครื่องจะระเบิด
เออ ต้องใช้อุปกรณ์ไม้ให้เกิดประโยชน์ก่อน อุปกรณ์ไม้จงขุดถ่านซะ
พี่เค มืดแล้ว
มืดแล้วเหรอ
ไม่รู้
ฉันขึ้นไม่ได้ไม่รู้ทำไม
วาร์ปเดวาร์ปมาฉันเลย
จะมืดแล้วเหรอ
ไปนอนนะ นอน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 
ปกติตรงนี้มันจะมีน้ำนะเจด้า
ใช่ ปีน้ำไหลลงมาแล้วก็เวลาเราขุดอะขุดไม่ได้แล้วก็ต้องอุด จริงไหม นอนไม่ได้ทุกคน นอนได้แล้วนอนได้แล้วนอนได้แล้ว
skin แกเป็นฮาโลวีน
นะ
skin แกเป็นฮาโลวีน
ใช่พี่เคก็ฮาโลวีน
เดี๋ยวจะเลี้ยงแมวเป็นฮาโลวีน
<laughs> เราไม่มีใยแมงมุมสัตว์ด้วยซ้ำ
เออทำไม
นี่จะทำเป็ดตกปลายังไง
เดี๋ยวเริ่มสร้างบ้านกันเลยไหมเพราะว่าเราลงถ้ำเดี๋ยวหาไปแลกของให้
ไม่
ไอ้พวกชาวบ้านละโมบมากพวกนั้นก่อน
ไม่
ทำไม
จะอยู่ในนั้นก่อน
เอาไปแลกของ
แลกของอย่างเดียวแต่ว่าเรายังอยู่ในเมืองเดิม
อ้าวพ่อว่าไงพ่อ เจด้าพ่อค้าด้าเล่ร่อนมาเจอหมู่บ้านของตัวเองเรียบร้อยแล้ว
จริงเหรอ
เออ อ้าวลุงขายอะไรอ่ะ
นั่นคือบ้านหลังแรกของเราใช่ไหมเหมือง
เจได้มีเคลไหม
เคลียร์ไม่มี
10 ชิ้นแรกมาเล่า1 เม็ด ลุงนี่กินเงินยังเลย หาลุงคนอื่นก็ได้
โอ้แกะมีตั้งสองตัวขอหน่อย
เจด้ามีเนื้อไหม ตอนนี้ฉันเริ่มหิวแบบขั้นสูงสุดแล้ว อู้แอปเปิล
ฆ่าแกะอยู่
เดี๋ยวกินขนมปังแล้วกัน
อืม
เราจะพยายามไม่กินเนื้อสัตว์นะ
ทำไม อนาคตเราก็กินอยู่ดีแต่ว่า
จำเป็นตอนจำเป็น
คุณลุงเขาอยู่ไหน โหขุดกล่องหน่อยนะขอนะกล่อง ขอกล่องหน่อยนะลุง
อยากฆ่า iron golem อย่างเลย
เอาดิ พี่เคขึ้นไปสองชั้นแล้วก็ตีมัน
3เหลือไม่ก็4
เออพี่มีดินอยู่45
ฉันมีหินอยู่7ก้อน ทำไม
เอาเลยไหมล่ะ พี่ช่วยด้วย
วิ่ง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 อย่างกับ The Flash Iron Golem มันเดินช้าใช่ปะล่ะ เป็นไง คนฉลาด22020เนี่ยจะก็เข้ามาดี
พี่จะช่วยตีด้วย
เพื่อความปลอดภัย
อีกชั้นหนึ่ง
เจด้าไม่ต้องตีจะตีเอง วิธีได้เหล็กง่ายๆฆ่า iron golem หนึ่งตัว เอาเลยก็เล็มเลือดเยอะจังวะ เก็บเหล็กเอาไว้เลอะมันมีเหล็กกี่ก้อนนะ เหล็กกี่ก้อนนะเจด้า
แม่ไปทำงานก่อนนะคะ
เหล็กกี่ก้อนนั้นเจด้า
ที่ผมเปิดใหม่ให้แล้วนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เหล็ก5ก้อน
เอ้ยเอาไปทำกันไกลไหมเรารีบวิ่งหนีผึ้งเลย เอาไหม
แล้วแต่
ไป เอาไปทำกันไก่ เอาเหล็กมาเจด้า เจด้าเอาเหล็กมา
ไม่
เอาเก็บใส่กองกัน ตัวเหล็กหาย โอ้โปเตโต้ ค่อยเก็บ เรามีโปเปโป้อยู่แล้ว อ้าวพ่อขายอะไรอ่ะ
เข้าบ้านแป๊บ
แครอทเหรอ แครอท โอเคพ่อแป๊บนึงขอเก็บแครอทพ่อหน่อยนะ เฮ้ยพ่อหวงว่ะ พ่อหวงทำไมเนี่ยฮะ
แครอท อะไรเงี้ย
มันก็แค่แครอท พ่อนี่ ไหนแครอทกี่อัน18แครอทโคตรน้อยเลย
เราต้องแลกกี่อัน
20เท่าไหร่ไม่รู้ พ่อขอแครอทตรงนี้หน่อยนะโอเคพ่อ ขายได้อะ โปเตโต้
เสียงแมวจากไหน แมวของจริงหรือแมวของปลอม
โปเตโต้ผมมีแค่2อันเองพ่อ มันเก็บแครอทพ่อหน่อยแล้วกัน
เหล็กมาเก็บไว้
เดี๋ยวไปแลกพ่อค้าตัวนั้นก่อนไหนเรามีเหล็กกี่ชิ้นเลย อ่ะเดี๋ยวได้แครอทไหมโปเตโต้อะ
ฉันลงแบบจริงจังแล้วนะ
จะได้แครอทแล้วใช่ปะ
มาลงเหมืองกับฉันไหม
อู้ รู้ได้อีก เจด้าจะได้มาล่อมา2ลูก เอ๊
มารับตอนเย็นนะครับ
เย่เย่
พี่เคเดี๋ยวมามารับตอนเย็นนะ
โอเคโทษที อาจมีเสียงผู้ใหญ่รบกวนหน่อย ระหว่างการถ่ายคลิป
ลงเหมืองอยู่ตอนนี้เจอถ่านด้วย เก็บไว้ก็ได้เดี๋ยวค่อยไว้ลงวันอื่นเวลาไปวันที่พีเคไม่ได้ถ่าย
แกขุดตรงไหนอะ
ตรงนี้
ทำเหมืองแบบตัวเต็มเต็มเลยเหรอ โอเค
ช่วยขุดถ่านหน่อยฉันจะขุดลงเหมือนเดิม
ฉันได้มาล่อมา2ลูกเอาไหม
เอาไปทำไม
หรือเอา ฉันไปแลกพ่อค้ามา
จะไปทำอะไร
ไม่รู้ มาโร นี่คืออะไรนี่ มันคือโปเตโต้ที่มีราขึ้น ไม่เห็นติดพิษอะไรเลย
ไม่ใช่แต่ว่ามันแค่ได้อะไรน้อย
โหลดอาหารน้อยแค่เราฮิตนี่
จบคลิปไหม
เจด้านี่มัน กี่นาทีแล้วอันนี้
หลายนาทีแล้ว
บายเจด้าจบคลิปแค่นี้ก่อน
แป๊บนึงไปจบคลิปเลยนะ
เก็บคลิปเอาไว้หรือเปล่าหรือว่าลงเลย
เดี๋ยวลงต่อแต่ว่าตัดต่อให้เสร็จก่อน
ลงเลยแล้วกัน
มาไม่ต้องลงเลย PK นี่บอกว่าตัดต่อมา
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะทุกคน
สองพี่น้องฟักขอโอ้ย
คลิปหน้าจะมีคนบางคนมาด้วยก็ได้ไม่มีใครรู้โอเคนะบ๊ายบาย
น่าจะคุณเคนแหละ
บาย
เย่ เย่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 สองพี่น้องฟักทองขอตัวลาไปก่อน วันนี้วันฮาโลวีนหรือเปล่า
เย่อะไรนี่เย่เย่เย่
เย่เย่เย่
โอเคพอ
โอเคบาย
เมื่อวานหนูวันฮาโลวีนบาย
ธรรมชาติฟิตเหมือนถุงมือให้เดินสายอาดเป็นมิตรสำหรับโลกทำให้คุณรู้สึกดีซื้อมาใส่กันซะช่วยให้โลกนี้เขียวอี Go Green Jeans โย่
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป